สวัสดีค่ะ namfon is belle ค่ะ วันนี้เราจะไปถ่ายรูปเล่นกันอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้เราจะไปถ่ายรูปกับดอกไม้กันค่ะ
ไกลๆนู่นน่ะ ดอกหนามาก ป้ายหาเสียงก็คือบางบทบางความสวยงาม
ก็ดอกไม้ที่เราจะไปถ่ายรูปเล่นวันนี้ก็คือดอกสะเหลานะ เขาจะบานช่วงนี่แหละหน้าร้อนนะ ช่วงกุมภามีนาเมษาช่วงนี้นะคะ ซึ่งถ้าที่โคราชเนี่ยบริเวณที่มีดอกสะเหลา ที่เราเห็นนะก็คือเนี่ยบริเวณคูเมืองตรงนี้แหละ ตรงโค้งอยู่ทางตรงข้ามทางเข้าวัดสารลอยนะคะ ก็จะมีหลายต้นเลย แต่ช่วงนี้ก็มีร่วงโรยไปบ้าง แล้วก็มีบางต้นที่ยังมีดอกเต็มต้น เราก็จะไปถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปเล่นดอกไม้ เป็นดอก สะเหลานะคะ ไม่ โอ้ ต้นนี้คือแบบดอกหนามากยังไม่ร่วงเลยนะคะ แต่ เรามา เวลาเที่ยง โอ้นี่ก็คือ ดอกแน่นมาก ยังร่วงเลย นี่ ต้นนี้ก็ เยอะอยู่นะคะ อันนี้ก็ มีบ้างหมดยัง แล้วก็มันจะมี ฝั่งทางนู้นนะคะ ไกลๆนู่นน่ะ อันนู้นอีกต้นหนึ่งแต่ว่ามัน ดอกห่างแล้วแล้วก็ใบร่วงแล้ว ปกติมันจะมียาวไปถึงตรงนู้นเลย แต่บางต้นก็เริ่มร่วงเหลือแต่ใบแล้วเนาะ ก็จะมี ต้นแรกที่เราเจอนั่นแหละที่มันยังแน่นอยู่ เดี๋ยวเราก็จะถ่ายต้นนั้นแล้วกัน
นอกจากดอกสะเหลานะคะ ที่บานในช่วงนี้ก็ยังมีตะแบกกับอินทนิลที่บานในระยะเวลาไล่เลี่ยกันเหมือนกัน ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าต้นไหนสะเหลา ต้นไหนตะแบก ต้นไหนอินทนิล อย่างแรกเลยคือลำต้นนะคะ เปลือกลำต้นของสะเหลาเขาจะแตกออกเป็นเส้นตรงแนวตั้งอย่างเป็นระเบียบนะคะ ส่วนตะแบกเปลือกเขาจะลอกออกเหมือนต้นฝรั่ง แล้วก็ลำต้นจะเป็นสีออกขาวๆหน่อยนะคะ ส่วนอินทนิลนะคะ เปลือกเขาก็จะคล้ายๆสะเหลา แต่ลักษณะการแตกของเขาจะเป็นไม่เป็นเส้นตรงไม่เป็นระเบียบ ก็จะแตกเป็นแบบสเปะสปะนะคะ สำหรับใบนะคะ ใบของสะเหลาจะมีลักษณะมีขนทั้งด้านบนแล้วก็ด้านหลังของใบนะคะ ถ้าเอามือถูๆดูก็จะเห็นเหมือนในภาพเลยนะ ส่วนตัวตะแบกนะคะ ยอดอ่อนของเขาเนี่ยจะเป็นสีแดงเหมือนในรูปนะคะ ส่วนใบแก่ลักษณะก็จะมีใบโค้งเรียวนะคะ แต่ส่วนปลายจะมีเป็นแหลมๆแข็งๆออกมา สำหรับอินทนิลก็ยังแบ่งเป็นอินทนิลน้ำ อินทนิลบกอีกนะคะ ใบของอินทนิลน้ำจะมีลักษณะคล้ายๆกับใบตะแบก แต่ปลายใบจะมีความแหลมยาวกว่านะคะ ส่วนอินทนิลบก ความกว้างของใบจะกว้างกว่าอินทนิลน้ำ กว้างกว่าตะแบก ปลายใบจะมีลักษณะโค้งแล้วก็มีติ่งแหลมๆเหมือนกัน แต่สำหรับเราสิ่งที่จะแยกสลาออกจากตะแบกและอินทนิลก็คือลักษณะการออกดอกของสลา การออกดอกของสลาเขาจะทิ้งใบเกือบหมดทั้งต้น แล้วก็ออกดอกตลอดแนวกิ่ง ลักษณะกิ่งก็จะเป็นห้อยๆลงมา ส่วนตะแบกและอินทนิลลักษณะการออกดอก ดอกของเขาจะออกที่บริเวณปลายกิ่ง และต้นเนี่ยก็จะยังมีใบหลงเหลืออยู่ ทีนี้ตะแบกและอินทนิลเนี่ยจะค่อนข้างใกล้เคียงกันในเรื่องของการออกดอก แต่ตะแบกดอกจะเป็นลักษณะชี้ขึ้น ส่วนอินทนิลก็จะมีลักษณะห้อยไปตามกิ่ง อาจจะมีห้อยลงบ้าง แต่ก็ยังมีใบหลงเหลืออยู่ค่อนข้างเยอะ อย่างในรูปนี้นะคะ ต้นซ้ายมือคือต้นตะแบก สังเกตจากหนึ่งลำต้นมีสีขาวกับสองการออกดอก การออกดอกที่ปลายกิ่งและชี้ขึ้น อันนี้เป็นตะแบก ส่วนต้นขวามือลำต้นมีสีเข้มจนไปถึงสีดำ การออกดอกออกดอกที่ปลายกิ่ง แต่กิ่งไม่ได้มีลักษณะชี้ขึ้นอย่างเดียว มีชี้ขึ้นบ้างห้อยลงบ้าง อันนี้จะเป็นอินทนิล ส่วนจะเป็นอินทนิลน้ำหรืออินทนิลบก ก็เข้าไปสังเกตที่ใบอีกทีหนึ่ง ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองเอารูปสลา ตะแบก แล้วก็อินทนิลมาเทียบกัน ก็จะเห็นถึงความแตกต่างของลักษณะการออกดอกอย่างชัดเจน
โอ้ ป้ายหาเสียงก็คือบังบดบังความสวยงาม นี่ต้นนี้ ที่แบบ เต็มต้นถ่ายรูปกันดีกว่า
ก็ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังมาจนถึงตรงนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สาระความรู้อยู่บ้าง อย่างน้อยๆ วันนี้เราก็ได้รู้จักต้นไม้เพิ่มขึ้นอีกสามต้น สามารถแยกได้ว่าต้นไหนคือสลาต้นไหนคือตะแบก ต้นไหนคืออินทนิล สำหรับคลิปหน้าเราจะไปถ่ายรูปเล่นอะไร แล้วมีสาระประโยชน์ความรู้ไหม ฝากติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้แค่นี้ สวัสดีค่ะ